ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ We did it ที่สวยงามและประทับใจมากๆ
เท่มากอ่ะ อยากเล่นบ้างอ่ะ ดูแล้วแบบต้องบอกเลยต้องรีบเก็บรูปช็อตนี้ให้ได้ ส่วนใครนะคะที่อยากได้เครื่องดื่ม
ไม่ไปแล้ว
โมคุณเคยเล่นไหม
ผมต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนแรก
สิ่งที่สิ่งที่ไอไอตัวนี้มันถูกพัฒนาขึ้นมาเพราะว่า
คุณใช้เวลา นานไหมกว่าคุณจะยืนได้
มันใช้กำลัง
บอกเลยว่าราคาไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิด
ใช้แจม อันนี้อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือเวลาเล่นเนี่ย
แต่ก็ไม่รู้ นะคะบอกเลยว่าสินค้าเราดีได้มาตรฐานถูกไหม
safety ที่สุดคือพยายามตกไปด้านหลังของมัน
ทุกอันทุกอัน แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ได้
ตกถอยมาด้านหลัง อีกโลกหนึ่งซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ต้องลอง
ก็ยืนทันที เยี่ยม บอกเลย ก็ฝากทุกคนไปติดตามได้ จริงๆแล้วใน YouTube ของ Maitnfc ก็ไม่ได้มีแค่ Lift Foil มีทุกแบรนด์ มีทุกแบรนด์ในนั้นด้วยนะคะ ก็ นะคะแล้วก็เมื่อกี้มีการเก็บภาพความประทับใจด้วยกันตั้งแต่
ค่ะพี่โจ้พูดถึงการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ขับมานะคะพร้อมกันเลยในทุกๆท่านเลยนะคะ
ครับ เอ่อก็เป็นงานของ
ไม่ว่าจะทางคมนะคะ
Lift Foil นะครับ
ทางคุณตุ๊กทางคุณโจอี้บอยนะคะ
คือคุณคมอ่ะคุณคมเพื่อนผมเขา
ทางคุณหลานนะคะทางคุณเต้นะคะ
เขาเหมือนกับทำทำสถิติ
คุณเต้ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ทางคุณผานะคะแล้วก็น้องกันที่เป็นแชมป์ Lift Foil
ทำสถิติการวิ่งแบบว่า Lift Foil ระยะทางไกลที่สุดในโลก คือจริงๆ พอพอคมอยากทำก็
Thailand Challenge ในปีที่แล้วนะคะ
ชวนเพื่อนๆทุกคนมาก็ยินทุกคนก็เลยมามาเป็นเพื่อนอ่ะ
บอกเลยว่าเมื่อกี้ภาพความประทับใจของเยอะมาก
ง่ายๆ
ถ้า
เอ่อเป็นไงบ้างคะมา
ใคร นะคะสามารถที่จะติดตามผ่านทาง
มาร่วมบันทึกสถิติด้วยเห็น
คือจริง ๆ แล้วจ
Facebook Lift Foil Thailand นะคะ
ริง ๆ แล้วเครดิตต้องให้ต้องให้ทางคมกับน้องกันซึ่งเป็นแชมป์ประเทศไทยเลยคือ
Facebook Maitnfc
คือสองคนนี้วิ่งตั้งแต่ต้นจนจบต้องเริ่มตั้งแต่พัทยามาจนถึงหาดหัวหินก็คือ
เรามี พอ นะคะผ่าน YouTube YouTube Channel ของทางเม Thailand นะคะตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆของพวกเรายังเป็นประปรายแบบว่า
ก็สามารถกดติดตาม
เอ่อเล่นบ้างขึ้นบ้างเล่นบ้างขึ้นบ้างแบบว่าตามตามตามกำลังตามวัยอะนะ
แชร์ ภาพที่ทุกๆท่านอ่า โพสต์ไปนะคะฝากติดแฮชแท็กให้กับทางเราด้วยนะคะ
โจ้เล่นลิฟต์ฟอยล์มานานหรือยัง
ขอเป็นแฮชแท็ก
พี่เพิ่งหัดเล่นได้ประมาณ
อ่า Lift Foil World Record Attempt นะคะ
สามสี่ เดือนนะครับ
แล้วก็แฮชแท็ก Lift Foil Thailand
แล้ว ความยากง่ายมันเป็นไงการเล่น
ให้กับทางทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็ไรเดอร์
ความยากง่ายก็ มันไม่เหมือนกับอุปกรณ์การ
ไรเดอร์ทุกๆท่าน รวมถึงพวกเราทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะ
การขับขี่ทุกรูปแบบในชีวิตที่เคยเล่นมาเลย
ฝากทุกท่านติดแฮชแท็กให้เราด้วยนะคะ
ก็เหมือน มันมีความรู้สึกเหมือนกับยืนอยู่บนเครื่องบินนะครับ
ก็ ตอนนี้เรารอทางสื่อมวลชนนะคะ
ยืนอยู่บน เครื่องบินจริง ๆเลย แล้วก็เพราะว่ามันถูกดีไซน์มาให้เป็นเครื่องบินลำเล
แล้วก็ ทางพี่ๆ staff
็ กๆ มีมอเตอร์พอเราเร่งคันเร่งเครื่องบินลำนี้ก็จะบินจากอยู่ในใต้น้ำ
พร้อมนะคะใน ขั้นตอนต่อไปแต่ว่า ใครยังไม่ได้
ทรงตัวเราลอยขึ้นมาเหนือน้ำ
อ่าหยิบเครื่องดื่มนะคะ บอกเลยมา
ก็จะเป็นก็จะเป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งที่ที่
รับเครื่องดื่มเติม ที่ณตอนนี้นะคะที่บูธ Red Bull ได้นะคะ
ผมว่า ผมก็เป็นครั้งแรกอ่ะที่เคยที่เคยเล่นกีฬาประเภทนี้
Red Bull ไม่ได้มาแค่เครื่องดื่มอย่างเดียวมี
ครับเอ่อความสนุกหรือความท้าทายของกีฬาประเภทนี้ค่ะถ้าเทียบกับ
บูธดีเจด้วยนะคะแล้วก็มีดีเจจากทางไอคอนิกด้วยนะคะ
เอ่อกีฬาทางน้ำชนิดอื่นๆนะคะ
บอกเลยว่า Red Bull มาเต็มเหนียวรวมถึงสิงห์เองนะคะ
อ๋อจริงๆแล้ว
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณเต้ด้วยนะคะ
มันก็มันก็เป็นกีฬาผมว่ามันมันเหมือนเทคโนโลยีที่
คุณเต้มาร่วมเป็นไรเดอร์ของเราแล้วก็มีสนับสนุนในเครื่องดื่มนะคะ
ที่เพิ่งถูกพัฒนาขึ้นมาจนจน จนเริ่มจนเริ่ม
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าหรือว่าสิงห์เลมอนโซดาแล้วก็เบียร์สิงห์นะคะ
มีความเสถียรมีความ มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเขาเลยเขาเลยผลิตออกมาเป็นของเล่นให้คนทั่วไปได้ลองหัดลองฝึกเล่นกันก็
อ่าทุกคนสามารถที่จะ มา รับ ได้ที่ด้านหลังบูธนะคะ
ก็อยาก
บอกเลยว่าวันนี้เต็มเหนียวมากแล้วเดี๋ยวเรามี
ลองดูครับฟอยล์เรียกว่าฟอยล์
after party ให้ทุกท่านได้สนุกร่วมกันนะคะ
สำหรับมือใหม่ที่อยากจะหัดมาเล่นนะคะจะมีคำแนะนำยังไงบ้าง
มือใหม่ที่หันอยากหันมาเล่นก็ลอง
ตอนนี้เดี๋ยวเราให้พี่ๆเขา
ติดต่อติดต่อไปทาง ลิฟฟอยนะครับ
ได้เก็บภาพนะคะแล้วก็สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะ
ลิฟฟอยก็มีมีมีโครงการที่แบบเหมือนเหมือนมีสอนมีเวิร์กช็อปอยู่อยู่เสมอ นะครับหรือไม่
บอกเลยว่าจริงๆวันนี้คือแดดดีอากาศดี
ก็จะมีที่ บึงไมตรีจิต
แล้วก็ลมดีมากแต่ทุกคนคือเต็มที่มากนะคะ
มีที่ซับสเตชันปทุมธานีและเกาะช้างก็
ก็ ร่วมกันแม้กระทั่งแบบเมื่อกี้เวลาประมาณ
ก็จะเป็นเพื่อนๆกันที่ไปที่ไปเปิดเหมือนกับเวิร์กช็อปสอน
อ่าสิบสี่นาฬิกาเนาะสิบหก
แล้วก็ให้เช่าบอร์ดด้วย
สุดท้ายอยากให้เชิญ
นาฬิกา